ข้าวหอมครับ พี่หอม สวัสดีครับ
What are you doing?
อ่ากำลังนั่งคิวเลย อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ
What are you?
สะพานแห่งสติ ก็จะมีทางเดิน เข้าสู่ อ่า เป็นบึงกว้างนะครับ เป็นบึงกว้าง
พ่อพาไปดูหน่อยนะมีอะไรกินอีกไหม
หอม